สวัสดีค่ะ พ่อกินข้าวอร่อยไหม <laughs> เอ๊ะ มือใครยื่นมา มือใครยื่นมา หยิบปลาดูจ้าดูก่อน ดูก่อน ดูก่อน เย้เย้เย้แม่เอง แม่นี่เอง เออพ่อยูมาอีก <laughs> พ่อดันมาอีก
ดันตามให้
<laughs> เออ วันนี้วันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ดันตรงตรงนี้ตรง ตรงนี้ไม่มีก้าง
นะคะ
นี่ตรงนี้ไม่มีก้างไม่พอ
ปลาเตือชิ้นใหญ่ พี่สาวคนที่สองทอดให้แม่กินกับพ่อกินนะคะ อ้ำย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 ้ำโอ้ย ไหนไหนคนสวยใส่เสื้อสวย เสื้อตัวใหม่เอ้ยพี่สาวคนลูกสาวคนโตซื้อให้วันแม่สิบตัว <laughs> เสื้อสวยเชียวสิบตัวเลยนะเนี่ย มีไข่มดแดงด้วยนะคะ ไข่มดแดงหมกหมกแม่กำลังจกกำลังหยิบไข่มดแดงกินเข้าไปแล้วค่ะ <laughs> ไข่มดแดงหมกค่ะ กับส้มตำนะคะ เห็นไหมคะ ส้มตำอยู่นี่ <laughs> แล้วก็มีน้ำ
น้ำพริกปลาร้า
น้ำพริกปลาป่น
พริกปลาอืม
ปลาป่น ดูพ่อฮึพ่อฮึ พ่อฮึ เออ คนหล่อนะเนี่ย
อืม
เออ คนหล่อนะเนี่ยเออ
อ่าฮะ
กินข้าวจะหมดชามแล้วเออ เก่งจังเลย เก่งจังเลย พ่อกินข้าวหมดชามทุกวันเลยนะคะ
กินข้าวอร่อย
เอ้า
อืม
เอ้า
ไม่มีที่จะ
น้องกระรอกก็หิว น้องกระรอกก็หิวมากินฟักทองนะคะ ดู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  น้องกระรอก น้องชื่อถุงทองค่ะ น้องชื่อถุงทองนะคะอ้าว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 คันคันอะไรมดกัดเหรอ น้องชื่อถุงทองนะคะ กำลังกินอะไร มะเขือเทศด้วย กำลังกินมะเขือเทศอยู่นะคะ น่ารักไหมคะ น้องถุงทองน่ารักไหมคะ <laughs> กินฟักทองกับมะเขือเทศ อย่ากินเยอะละลูก เดี๋ยวท้องแตกตาย <laughs> ตอนนี้ก็มาดูพ่อแม่ต่อนะคะ โอ้โห คุณแม่สวยใส่เสื้อใหม่นะแค่
พี่สาวซื้อให้สิบตัว
<laughs>
กินข้าวอิ่ม
ดันถุงทองมาตรงนี้ เดี๋ยวไปจัดยาให้พ่อก่อนนะคะ ให้พ่อกับแม่ มีหลังอาหารก็กินด้วย <laughs> พ่อก็มียากินหลังอาหาร สามสิบนาทีแม่ก็มียาหลังอาหารเหมือนกันนะคะ คนพูดก็มีนะคะ <laughs> อ้าว
แยกใหม่
แม่อิ่มแล้ว
ล้างมือ
แม่อิ่มแล้วมาล้างมือเหรอ
อืม
อ๋อ แม่กินข้าวเหนียวเสร็จเละกินข้าวเหนียวกับส้มตำ แล้วก็หมกไข่มดแดง <laughs> แล้วก็ปลาทอดตัวใหญ่จ้า
ปลา ปลาตัวใหญ่ น้ำพริก
ตอนนี้เสร็จแล้วมาล้างมือ ล้างไม้ล้างมือ
กินข้าวเหนียวพริกมือ
จ้า กินข้าวเหนียวติดมือ ล้างมือนะจ้า
อืม
อ้าว พ่อก็กินหมดชามแล้ว มาดูกัน อ้าย พ่อกินข้าวหมดชามแล้วจ้า ดูสิคะ โอ้โห หมดชามแล้ว ว้าย เดี๋ยวจัดยาก่อน จัดยาก่อน จัดยา จัดยา <laughs> ยุไปยุมาน้องร้อง <laughs> ดันไปดันมาน้องน้องกระลอกร้อง เอาฟักทองไหมฟักทอง
ตรงนี้ไม่มีก้าง
เมื่อกี้เจ๊เดินมา
ใช่ป่ะ
เดินมามองเจ๊เลย เห็นมันถ่ายอยู่นะ เห็นมันถ่ายอยู่ เมื่อวานพ่อกินยาขับปัสสาวะหรือเปล่า ไม่ได้กินใช่ไหมเมื่อวานไม่ได้กินนะ เมื่อวานไม่ได้กินยาขับปัสสาวะนะ รสยังไม่ค่อยเหมือนกัน ของแม่เปลี่ยนยาความดันตัวใหม่ อุ้ยลืมกินก่อนอาหาร เดี๋ยวกลางวันก็เอ้ยเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็กิน อุ้ยแต่มันก็เหมือนกันนะเหลี่ยมเอ้ยคนละเหลี่ยมปะ
แม่ยังไม่เห็นยามัน
นี่ไง
อืม
ต้องตัดมุมสี่มุม
เอาทำใหม่มา
อ๋อจะกินฟักทองใช่ป่ะ
อืม
แล้วแม่จะไปหกช่องนั้นทำไม
อืม อืม
อุ้ยสิบนาทีเหมือนกัน
กิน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 นี่กัน
กินฟักทองกินฟักทอง อืม <laughs> ขอจบคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่มารับชม ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะเฮงๆรวยๆจ้า เออเออพ่อกำลังคุกกล้วยจอกจอกจอกขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ คนหล่อปิดท้าย